สวัสดีครับ วันนี้พาสมาชิกมา
ดีครับ
ครับ นี่แจ็คบางลา อันนี้เท่าอะไรวะมึงจากไหนวะอุดรเหรอ
เข้าหนองหาน
นี่วิ อ่าน้องฮัน
เข้าหนองหาน
อ่าพี่ตรงพี่ตรงวิศวกรมา อ่า ไอ้จ๊อบเด็กเรือ
จ๊อบตายแน่วันนี้ครับกลับไปเท่าจ๊อบตายแน่
แล้วก็ นะครับหลวงตุ้มชุมทองครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ
ตายยังไงพี่ พี่ดูก่อนนี่
อะไรอ่ะ
พี่ดูเหยื่อผมก่อน
อ๋อ อะไรอ่ะ อ๋อ นกยางครับนกยางมินิ นี่ โอเคเดี๋ยวเจอกันครับนี่ครับเช้านี้เช้านี้เช้านี้ นี่ครับตัวแรกของเช้านี้ครับ นี่ครับหมาย หมาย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  เสื้อเหลืองพี่ตรงไอ้จ๊อบ อยู่ไกลๆหน่อย นี่ครับ เหยื่อเหยื่อครับเหยื่อ <laughs> หลอดแล้วบายใจเดี๋ยวเจอกันตัวต่อไปครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ นี่ครับสภาพหมาย ข้างหลังนะครับ มีเสียงเครื่องบินเป็นเอฟเฟกต์ด้วย
นี่ครับปลา
ครับผมตัวที่สองของวันนี้ครับ ก็ตั้งกติกาว่าได้ปลาสามตัวถึงจะรอดนะครับ อันนี้ก็ตัวที่สองละ เล็กใหญ่นับหนึ่งนะครับเล็กใหญ่เล็กใหญ่นับหนึ่ง อ่าหลุดพอดีนี่หลุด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  นี่ตัวแรก จับ นี่ครับ โอเค
เดี๋ยวหาตัวต่อไป
โอเคครับตอนนี้ก็เวลาเดี๋ยวนะดูเวลาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้น่าจะประมาณเก้าโมงเก้าโมงนิดๆนะครับเก้าโมงสิบห้าก็เปลี่ยนย้ายหมาย จากหมายแรกยังไงจ๊อบผลประกอบการวันนี้
นี่ครับหมายเลข ล้วนๆ
อ่าก็ กี่ตัวดักล่านี่กี่ตัว
ของจ๊อบของนาเท่า
กระชังนี้
สี่ครับรวมแล้วสี่คนละสองครับ
อ๋อคนละสองใช่ไหมอ่า
ครับแต่ของนาทิพย์นี่ครับ
ฮะ
ของนาทิพย์มีมีครับมีมีมี
มีด้วยเหรอ ไหน ไหนดูนี่
นี่ครับมีนี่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 
ไหน
แบบแบบนี้ก็ได้เหรอ
ไหน
นี่ครับนี่ปลาเอามาทำอะไร
ไหน
เนี่ยตัวสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว
ไหนมึงหาอะไรเปรียบเทียบหน่อยตัวขนาดไหน
นี่
นิ้วโป้งมึงอะนิ้วโป้งมึงอะ
โอ้ นี่นี่สองนี่
โอ้โห อย่างนี้ก็ได้เหรอ
โอ้เอามาทำไมตัวนั้นนี้
ไหนเจ้าของอยู่ไหนแล้ววะ
เจ้าของไม่รู้ไปไหนแล้วครับ
<laughs> ทุเรศมาก
โอ้ ตกมาทำไมตัวนั้นนี้
โอ้โหสุดๆว่าไงนะ
เขาเอาเขาต้องเอาตัวแบบนี้เขาเอาแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้แบบนี้เอามาทำไม
อ๋อ มีมีอะไรจะฝากถึงพี่ทิพย์บ้าง
เดี๋ยววันเนี้ยนาทิพย์รู้แน่วันเนี้ย
อร่อยไหมเท่าอร่อยไหม
อร่อยครับวันนี้ครับ อร่อยมากๆเลย
อ่าอร่อยนะ
ไอ้เท่าอย่าเพิ่งอร่อย ยังไม่ใช่รอดทีนะไอ้เท่า
ของแม่
แล้วถ้าต้องทำอันนี้อร่อย
เคลี้ยงเลยเคลี้ยงเลยเอาเจ้าเบิ้ลจานสองจานสอง
ไอ้เท่า ไอ้เท่า
ทำไมพี่
ยังไม่อร่อยนะ ยังไม่รอด
มันได้ตัวโตกว่าเพื่อนเลยพี่
ไม่เป็นไรพี่ขอนับตัวพี่
ของพี่ ของพี่ตัวแค่นี้พี่
ขอนับตัวพี่
ของพี่ตัวแค่นี้พี่พี่ยังเสียงดังอีกแล้วพี่นะ
แต่ผมเหลืออีกตัวหนึ่งผมก็เป็นไทยแล้วนะ
ยัง ในตอนใน
ไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบโดนแน่วันนี้พี่
อร่อยอร่อยครับมี อะไรหมดก็สั่งมาเพิ่มนะครับไปรัวๆเลย ครับ โอเค